สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาจะพา เอฟ ซี ทุกคนไปตามแนวทางของอาจารย์นำโชคนะคะ อาจารย์นำโชคงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะก็เข้าไปที่หกหนึ่งเนาะค่ะ เข้าไปที่หกหนึ่งงวดนี้อาจารย์นำโชคให้มาแล้วนะคะ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า นะคะ แนวทางของอาจารย์นำโชคจะเป็นตัวใดกับเขาไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ
ฮัลโหล
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อาจารย์เป็นจั่งใดค่ะอาจารย์โชคดีบ่
โชคเงินผม <laughs> ได้ไม่ได้สิบบาทเองครับ
โอ้ยนนทิยาบ่ได้จักบาทว่าเลขมักเลขเก้าบ่ได้มักเลขหก
ไม่ได้ทุนครับ ครับบ่ได้บ่ได้ทุนเลยครับ
คือกันค่ะบ่ได้ดอกครับ
ครับ
มี เอฟ ซี เพิ่นโชคดีเพิ่นฝากมาให้คุณคุณวรสิทธิ์หนึ่งร้อยบาทแล้วนนทิยาสมทบสองร้อยเป็นสามร้อยโอนเข้าบัญชีอาจารย์แล้วค่ะให้ค่ากับข้าวเด้อ
ครับขอบคุณครับขอบคุณที่นะครับครับบอกทุกที่และทุกคนในโชคดีตลอดไปครับ
ค่ะสาธุค่ะ
เหนียวไหมครับถูกดีครับ
<laughs> ฝันแล้วบ่ค่ะอาจารย์งวดนี้ฝันแล้วบ่
เดี๋ยวผมผมฝันว่ามีทะเลเก่งครับตอนเลขลูกม้วนก่อนครับ
อืมงวดที่ผ่านมาที่เข้าหกหนึ่งนี่ก็คือเลขสูตรแม่นบ่ค่ะอาจารย์เลขเลขวิ่งกับเขาทั้งศูนย์เขาทั้งหนึ่งเลยเนาะ
ครับ ครับผมว่าที่เห็นให้หาหนึ่งหกหาหนึ่งหกหาศูนย์ละหาหกศูนย์หนึ่งศูนย์ครับแต่ว่าเขียนเป็นหกหนึ่งครับ
อืมเขียนแต่หกหนึ่ง
แต่การ ไปมาเข้ากันครับไว้กันเก้าเก้าหนึ่งเอาหกศูนย์ครับเก้าศูนย์
โอ้ยเนาะ
ครับกำหัวครับ
จ้ากลับหัว
ผมผมมาจะออกเด็กรถในไปขาวไม่ของอุทยาอยู่
ก็หั้นแล้วค่ะซื้อหลายทั้งฝันฝันหลายๆอย่างมีแต่เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งแต่สลากกินแบ่งซื้อตั้งว่าสิบห้าใบเก้าหนึ่งล่าง
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าหาหกหนึ่งเนาะครับโอ้ย
บัดนี้หนึ่งเก้าซื้อแค่ห้าใบแล้วก็ซื้อเอกชนอีกตัวละสี่พันมีแต่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหกบ่ได้อยู่ในสมองเลย
ครับผมคือว่า
<laughs> บ่มักเลขหก
เอาไหมเนาะครับเนาะ
ค่ะค่ะอาจารย์อาจารย์ไอ้งวดนี้วิ่งตัวใดคะอาจารย์
ไอ้ผมยิงผมมาแปดเก้าครับ
วิ่งแปดกับเก้า
ครับให้เด่นเป็นเน้นแปดครับ
วิ่งแปดกับเก้าสามารถวิ่งได้บนล่างมันบ่ค่ะอาจารย์เน้นแปด
ครับผมบนรางแต่ว่าให้มันมากมากบนส่วนมากแต่มาล่างมันก็ได้ครับนะได้การกันไว้บนรางครับ
วิ่งแปดกับเก้าบนล่างงวดผ่านมาวิ่งศูนย์กับหนึ่งเนาะมาทั้งศูนย์มาทั้งหนึ่ง
ครับเมื่อนี้มันแปดกับเก้าไอ้ผมเน้นเน้นแปดนะครับเด้อ
ค่ะเน้นเลขแปด
ครับเอาสองตัวได้ครับเนาะ
ค่ะ
แปดหนึ่งครับแปดสองครับ
แปดหนึ่งแปดสอง
แล้วก็เก้าหนึ่งเก้าสองครับ
เก้าหนึ่ง เก้าสอง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองครับหกตัวครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
สอง ครับมันในสามตัวนะ
นี่เลขสามตัวป่ะคะอาจารย์
สามตัวนะครับเนาะชุดหนึ่งครับเนาะ
ค่ะ
เจ็ดแปดเก้าครับ
เจ็ดแปดเก้า
ครับ จะไรกันจับจำเดินได้ เพื่อเพื่อดูชั่วชวนมาเดี๋ยวผมจะให้มันออกตัวกลับประจำครับ
ออกตัวกราฟอาจารย์แปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งเก้าสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองอาจารย์เน้นชุดใดค่ะ
จุดแปดหนึ่งหกแปดหนึ่งแปดสองครับ
เน้นแปดหนึ่งกับแปดสอง
นี่ ไอ้เจ็ดแปดเก้าคือแปดเก้านะฮะวิ่งแต่มันออกไอ้ไอ้เด็กวิ่งครับ แปดเก้าครับ
แปดเก้า เลขทั้งหมดทั้งมวลนี่ไปกลับบนล่างบ่ค่ะอาจารย์
ครับผม แต่แต่ที่มักมักผมมักบนนะครับเนาะแต่กันไม่ควรนะครับเนาะ
ไปกลับบนล่าง
เมื่อว่า มากครับ เนี่ยแต่ที่จะจับ ใช้นะครับเด้อ
ถ้าถ้าฝันนี่จะมีโค้งสุดท้ายบ่ค่ะอาจารย์
เพราะว่า ครับผมแต่ผมฝันมันโทษบอกเลยครับแต่ผมฝันครับงวดว่าหันโมเลยฝันฝันแต่ว่า
ค่ะ
ผมฝันแต่ว่าผมได้กำกำกำเลือดครับ
อืม
ฝันว่าในกำเลือดมันจะตีไปเลขไหนผมกับบ่ได้แน่ใจผมก็บอกเอาเอาตัวเก่านี่เหรอวะ
ค่ะ
ครับเพราะว่า
งวดก่อนงวดก่อนอาจารย์ยังฝันว่าได้จับกบเนาะ มันที่ว่าตีเป็นหาเก้าเก้าหามันก็ยังมาฝันแม่นอยู่เด้อค่ะ
งวดนี้ฝันว่า งวดนี้ฝันว่า งวดงวดนั้นฝันว่าได้จับกำเลือดนะครับ
อืม
แปลผมว่าจะแปลครับผมก็เลยเอาเอาเอาเลขทุกทุกเดิมเลยโบไปคู่บัวครับ
ค่ะ สรุปว่างวดนี้อาจารย์ปล่อยต่องวด อาจารย์นำโชคงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า ให้เลขวิ่งเลขแล่นมีแปดกับเก้าสามารถวิ่งได้บนล่างเน้นที่เลขแปดจับคู่ให้แปดหนึ่งแปดสอง เก้าหนึ่งเก้าสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเน้นที่แปดหนึ่งกับแปดสองสามารถ ซื้อได้บนล่างกลับด้วยเลขสามตัวมาเจ็ดแปดเก้าตัดให้แปดเก้าตรงกันไหมคะอาจารย์
ครับผมถูกต้องครับผมผมขอให้ทุนขอให้มีโชคมีลาภอีกเด้อวันนี้ครับ
มีโชคมีลาภ
เออ เอฟ ซี ทุกคน
ถ้าฝันถ้าฝันก็จะมีอีกคลิปหนึ่งมีโค้งสุดท้ายบ่ค่ะอาจารย์ถ้าบ่ฝันก็คือแล้วไปเลยแม่นบ่
ครับผมครับผม ครับผมกับผู้บอกทันทีเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณอาจารย์หลายๆที่ให้แนวทางนะคะ วันนี้ให้ เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของอาจารย์นำโชคนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวพรนภาจะสรุปให้ เอฟ ซี ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับแนวทางของอาจารย์นำโชคนะคะงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า นะคะ สรุปว่าอาจารย์เพิ่นให้เป็นวิ่งแปดกับเก้านะคะ แต่ว่าเน้นเน้นไปที่แปดนะคะ เลขวิ่งนี่สามารถวิ่งได้เป็นบนล่างนะคะ จับคู่จะมีเป็นแปดหนึ่งแปดสองนะคะ เก้าหนึ่งเก้าสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแปดหนึ่งกับแปดสองนะคะ ส่วนเลขสามตัวนี้อาจารย์นำโชคให้มาอยู่ชุดหนึ่งนะคะ จะเป็นเจ็ดแปดเก้านะคะ ถ้าเกิด เอฟ ซี มักก็ค่อยจัดนะคะพรนภาตัดให้ เอฟ ซี จะเป็นเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดเก้านะคะ แนวทางของอาจารย์นำโชคกลับไปกลับบนล่างนะคะ แต่ที่แน่อาจารย์นำโชคเพิ่นบอกว่าเพิ่นมักบนมากกว่านะคะ เพิ่นมักบนมากกว่า แต่ก็กันล่างไว้นะคะ ทั้งเบิดนี้ก็เป็นแนวทางของอาจารย์นำโชคนะคะ พรนภาก็ขอขอบคุณอาจารย์นำโชคนะคะที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องเฮาพรนภาขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีกับแนวทางของอาจารย์นำโชคเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ